ด่วน กรมอุตุเปิดรายชื่อจังหวัดเสี่ยง ฝนตกหนักถึงหนักมาก จังหวัดต่อไปนี้รับฝน 11-13 กรกฎาคม 2568 ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคม 2568 วันนี้ทุกภาคทั่วไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 2 ถึงจังหวัดเสี่ยงที่จะเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมาก ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 โดยจะเป็นพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้าง และต้องจับตากับหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุได้อีกรอบหรือไม่ ลักษณะอากาศทั้งหมดนี้จะมีรายละเอียดเป็นเช่นไร และจะเกิดขึ้นในช่วงไหน พื้นที่ใดจะได้รับผลกระทบบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการอัปเดตล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเป็นฉบับที่ 2 เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันตอนบน จะมีผลกระทบตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 เนื่องจากในช่วงดังกล่าวบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เนื่องจากจะมีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาตอนบน ภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทย รวมถึงประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน จะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณดังกล่าว ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ชี้ถึงจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งดังนี้ วันที่ 11 กรกฎาคม 2568 ได้แก่บริเวณภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยประจำวันที่ 12 กรกฎาคม 2568 ได้แก่ภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยประจำวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 กระจายตัวในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลองพื้นที่ชุมชนเมืองและพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำอีกทั้งควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมขังระยะสั้นได้นอกจากฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นอีกด้วยโดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในช่วงวันและเวลาดังกล่าวเอาไว้ด้วยโดยเมื่อกลับมาติดตามโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าวันนี้ 3 สาเหตุปัจจัยหลักคืออิทธิพลของลมมรสุมที่มีกำลังแรงขึ้นร่องมรสุมที่ขยับต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่หมุนควงอยู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียทำให้ทั่วไทยของเรามีฝนเพิ่มมากขึ้นโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งจะเห็นได้จากโมเดลว่าในช่วงบ่ายของวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนรวมถึงภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตก หลังจากนั้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตกภาคตะวันออกและภาคใต้แม้หลายพื้นที่การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นแต่วันนี้บริเวณภาคกลางในบริเวณตอนกลางของภาคอาจมีฝนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงดึกยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในขณะที่พื้นที่อื่นๆจะไม่มีฝนซึ่งในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนบางพื้นที่อาจมีฝนตกพรำๆต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้าของอีกวันเลยทีเดียวจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่ตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีหนองบัวลำพูสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 19-33 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ในการนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเน้นย้ำบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ เลย บึงกาฬ จันทบุรี และตราด ให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก นอกจากนี้พื้นที่เสี่ยงภัยตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยายังคงต้องติดตามอัปเดตข้อมูลสภาพอากาศและเตรียมตัวรับมือกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 14-17 กรกฎาคมบริเวณประเทศไทยของเราจะเริ่มมีฝนลดลง ทั้งนี้เนื่องมาจากลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราจะมีกำลังอ่อนลง ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียจะอ่อนกำลังลง พร้อมขยับตัวสูงขึ้นไปปกคลุมบริเวณประเทศจีนตอนล่างทำให้ร่องมรสุมหรือร่องฝนเลื่อนตัวขึ้นไปปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามและประเทศเมียนมาตอนบนทำให้ทั่วไทยมีฝนลดลงเล็กน้อยแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางอย่างต่อเนื่อง จากโมเดลจะเห็นได้ว่ากลุ่มเมฆฝนจะเคลื่อนตัวจากทางด้านทิศตะวันตกเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา พื้นที่หลังแนวเทือกเขาต่างๆอาจเป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อย แต่พื้นที่ที่ไกลออกไปทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกและภาคใต้ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง อีกทั้งในช่วงดังกล่าวทุกท่านจะสังเกตเห็นได้ว่าเริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวขึ้นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกในช่วงวันที่ 17 กรกฎาคม ซึ่งคาดว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้อาจมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้น จะเป็นถึงพายุได้หรือไม่ ต้องติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิด ประกอบกับมีแนวโน้มว่าหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียอาจทวีกำลังแรงขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ส่งผลดึงดูดเหนี่ยวนำลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ให้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังแรงขึ้น เข้าสู่ร่องมรสุมหรือร่องฝนที่คาดว่าจะเคลื่อนกลับลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอีกครั้ง บางช่วงอาจเลื่อนลงมาพาดผ่านถึงบริเวณภาคกลางตอนบนอีกด้วย ซึ่งจะส่งผลทำให้ทั่วไทยของเรากลับมามีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในช่วงวันที่ 18 กรกฎาคมเป็นต้นไป ซึ่งมาดูจากโมเดลจะเห็นได้ว่าพายุที่อยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวไปทางบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน แต่เบื้องต้นจากโมเดลจะเห็นได้ว่ายังมีพายุเกิดขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งลูก พร้อมดึงดูดทำให้พายุลูกที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้โดนดึงดูด และเคลื่อนตัวตามพายุที่อยู่ด้านบน คาดว่าจะเป็นหนึ่งปัจจัยที่จะดึงดูดเหนี่ยวนำพายุดังกล่าว ไม่ให้เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยของเรานั่นเอง แต่จะเคลื่อนตัวไปทางบริเวณเกาะไต้หวัน แต่อย่างไรก็ดี การคาดหมายลักษณะอากาศ และลักษณะของพายุดังกล่าวยังคงอยู่อีกไกล อาจมีสาเหตุปัจจัยอื่นใดเข้ามาส่งผลกระทบ ยังคงต้องติดตามอัปเดต การทวีกำลังแรงขึ้น และเส้นทางการเคลื่อนตัวของพายุอย่างใกล้ชิด ว่ามีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวมาทางบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามใกล้กับประเทศไทยได้หรือไม่ แต่เบื้องต้นแม้ไม่เคลื่อนตัวมาทางบริเวณประเทศไทยของเราหากทวีกำลังแรงขึ้นอาจส่งผลทางอ้อมเหนี่ยวนำดึงดูดลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับเหนี่ยวนำร่องมรสุมให้เคลื่อนกลับลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบน หากเป็นเช่นนี้อาจส่งผลทำให้ในช่วงดังกล่าวบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากติดต่อกันหลายวัน อาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากอีกครั้ง เน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามอัปเดตสถานการณ์สภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง หากมีเหตุการณ์ใดๆเปลี่ยนแปลง แอดมินและทีมงานจะรีบติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบทันทีค่ะ สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ